ใช่เลย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham family ครับเช้านี้นะครับจะไปทำงานนะครับแต่ว่าผมดูแล้วปลาดุกผมในบ่อมันตัวใหญ่เกินไปแล้วเดี๋ยวมันกินปลาเล็กครับเดี๋ยวจะเอาปลาดุกขึ้นมาทำอาหารนะครับหรือไม่ก็เอาเอาไปทำอาหารที่นู่นนะครับเดี๋ยวจะใช้นะครับอุปกรณ์ของผมวันนี้ครับจะใช้ยอยกเอานะครับผมเดี๋ยวใช้ยอยกนะครับไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะครับแต่ผมให้อาหารไปแล้วเมื่อเช้านี้นะครับเลี้ยงแล้วก็ต้องกินครับเพราะเราเลี้ยงไว้เป็นอาหารนะครับผมเดี๋ยวไปลุยกันกลางอันนี้ก่อนครับกลางสะดุ้งก่อนพี่น้องกลางสะดุ้งก่อนเดี๋ยวกลางสะดุ้งก่อนครับกลางเต็มมือปุ๊บ
อ่ะอ่ะสะดุ้งเล็กตาย
อันนี้เป็นสะดุ้งกระเส้นมัน
ตายไป ตัดก่อน
เอาด้านหลังมันด้วยครับเด้อพี่น้องผิวมันด้วยครับด้านหลังให้มันได้องศาครับผมเรียบร้อยครับเดี๋ยวลองยกดูครับมันสีบลงไหนบ่อย่างสะดุ้งแน่ตัวตา
สังเกตแล้วว่าใหญ่
น่าจะพอดีลูกตามมาครับเอาแต่พอปลาดุกนะครับผม
ปลาช่อนถ้ามันใหญ่ก็เอาละปะ
ไม่รู้มันจะเข้าให้ไหม
ไหนมันอยู่ไหนเต็มสระ
โอ้มันค้ำเนี่ย
ฮะ
มันค้ำขอบดิน มันไม่ลงข้างล่างเลยปลามันอยู่ข้างล่างมันจะได้ไหมเนาะ
มันก็ว่ายออกมาเอง
ลองสักหน่อย
โยนอาหารล่อมันดีป่ะ
อาหารก็ให้ไปแล้วนะ โอ้สลิดสองตัวเลย
เอาตัวหนึ่งว่ะ ตัวหนึ่ง ปลาหมอก็ปล่อยมันไปก่อน
ปลาหมอท้องอ้วนเลย
ต้องใส่ตัวต้องใส่มันกำลังจะออกไข่
ปลากระดี่เยอะมาก
ตัวไหนที่ไม่เอาเอาโยนไปปล่อย
ปลาหมอนี่ก็เอาลูก
ตาเดียวไม่ใช่เหรอไว้ไว้
ละตัว
ฮะ
เอาที่ใส่มาเลย
อ่าบุบาบล่ะ ก็ติ่ง
บึกอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวเดิมเหรอวะ
วางแล้วไหมเพื่อมันยังบ่ติดนะวางไหม ถ่ายแล้ว วางไหม
จะดันมันไปทางนู้น เรียไปได้หรือยังเนี่ยมันดัก มันโดนปลาบึกอีกรอบเอาไว้
ครับได้ปลาดุกมานะครับก็สิป่นใส่บะเขือนะครับ เขือยาวนะครับผม นะครับปลาที่เลี้ยงไว้นะครับก็พอดีโตพอดีเป็นตะกินครับผมพี่น้อง นะครับตัวละสองขีดกว่าๆนี่แหละครับป่นใส่บะเขืออยู่ที่สวนเก็บมาเมื่อคืนนี้ครับเจ็ดหน่วย โอเคครับไปป่นกันเลยครับผมเขือมันนั่นซุกเลยเอาใส่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะใส่ปลาข้างหลังครับ ใส่เกลือไป ใส่เกลือ ปลาร้านัวเขาดีป่ะ ปรุงลงไป โอ้ยลงลายครับมัน มันเลยเติมน้ำนะครับแบบนี้ เค็มแน่นอน รวดลงไปไหม อ่าตะไคร้ใบมะกรูดเรียบร้อยนะครับต่อไปจะเอาปลาลงแล้วครับมะเขือสีสุกแล้วพี่น้อง นี่ปลาดุกเขาปึ๊บ จัดการเลย บ่ต้องตองมันครับผม ปนใส่กันคักปันยังนี่ครับพี่น้อง นะครับรอปลาสุกครับผม หมักนาวครับ บีบมะนาวเราเลย นี่ มันมีรสเปรี้ยวเนี่ยโอ้ยมะนาวก็ น้ำมันยังมีประเดี๋ยวมันจะแข็ง เอาสิหอดหน้าฝนแล้วหน้าฝนมากก็ดีในการอยู่หรอก อันนี้มะนาวหน้าแล้ง ไปก็คลุกตัวแหละพี่น้อง เอาสั่งแล้วครับคลุก นี่เนียนมะเขือของเรา ปลงปลงเลยพี่น้องให้ครับขนาดเลย เอาบัดนี้ชิม ชิมรสชิมรสชิมรส ปนแห้งเลยนะครับ แชะๆจังหน่อยเลย อันนี้เหี่ยว เอากุญแจเขาส่อมเพื่อน อืมผสมพี่น้องเดี๋ยวบีบหน้าไหมครับ เอาจังหน่อยจะรสชาติโอเคอยู่ ครับเพื่อนๆครับ จากนี้ผมก็สิห่อไป สู่หมู่กินอยู่หม่องทำงานนะครับเนาะ วันนี้ไปทำงานนะครับวันเสาร์ก็ไปนะครับพวกเรา เตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียนครับ ป่นปลาดุกใส่บักเกลือย่างครับ โอเคครับตักใส่ถุงครับผม ตอนนี้ถุงใส่เข้ามาพร้อมแล้ว เรียบร้อยแล้วครับอาหารที่จะไปกินที่ทำงานครับ มีเนียนมะเขือกับก้อยปลากระดี่นะครับผม วันนี้สองเมนูเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามwangkham Familyด้วยนะครับเตรียมอาหารไปกินที่ทำงานครับ ทำเองอร่อยเองอีสานบ้านๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ